สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดกรณีที่หมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรขาวมือปราบสัมภเวสีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ คน3ประเภทที่ไม่ควรลืมในชีวิต คนที่ช่วยเราในยามลำบาก คนที่เดินจากเรายามลำบากและคนที่ทำให้เราตกสถานการณ์ลำบาก ในวันที่เราแย่มิตรแท้จะปรากฏตัว ตอนลำบากเรามีใครตอนสบายอย่าคิดไปหลงคนอื่น ให้ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรื่องดีๆบางครั้งสอนเราไม่ได้แต่เรื่องร้ายๆนั้นบางครั้งอาจสอนเราได้เสมอ มีความสุขกับวันหยุดเกือบยาวนะเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เพื่อนแท้คนหนึ่งมีค่ามากกว่าญาติหมื่นคน หมอปลาได้กล่าวไว้ทั้งนี้ยังโพสต์รูปของน้ำฟ้าภรรยาพร้อมระบุข้อความว่า น้ำตาเป็นคำพูดที่แทนความรู้สึกได้ดีที่สุดบางทีเสียความรู้สึกมากจนไม่อยากพูด หนูคิดถึงหมอปลาที่สุดกอดหนูหน่อย ล่าสุดนะครับ 8 ธันวาคม 63 นางสาวรพัฒสร ฤทธิทนไพบูลย์หรือน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาเปิดเผยว่า วันนี้ได้เจอลุงพลแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ลุงพลมาหาที่รีสอร์ทได้เคลียร์ใจกันในระดับหนึ่งความสัมพันธ์ยังอยู่ในระดับดีแต่คงไม่ 100% เพราะความรู้สึกเหมือนโดนทำร้ายความรู้สึกดีขึ้น ต้องให้เวลาให้โอกาสตัวเองทำใจ เพราะ เหมือนคนโดนทิ้งแล้วเคว้ง ถ้าจะให้ดีเหมือนเดิมก็คง เหมือนจะดูว่าแกล้งทำเพราะเรานั้นไม่ใช่นักแสดง ส่วนในวันที่ 9 ธันวาคมหมอปลาจะตามมาที่บ้านกกอก ยอมรับว่าดีใจ หมอปลานั้นเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของชีวิตแล้ว อยากฝากให้ทุกคนที่ติดตามข่าว ยอมรับว่าตนกับลุงพลนั้นเคลียร์กันแล้วแต่ยังไม่ 100% และยอมถอยให้กันแล้ว นางสมพรหลาโพ หรือป้าแตนกล่าวว่าเรื่องผิดนัดอาจจะเป็นการสื่อสารกันผิด ความเข้าใจคงต่างกันยอมรับว่า ตนนั้นผิดเองที่ไม่ได้โทรศัพท์ไปบอกพี่น้ำฟ้า ว่าจะเอาของ ไปให้หลานที่กรุงเทพตนอยากขอโทษผิดที่ลุงกับป้าเองที่ไม่ได้สื่อสารกันตรงๆขณะที่พี่น้ำฟ้าร้องไห้ตนเห็นหลังจากขับรถไปกรุงเทพกับลุงพลจึงบอกลุงว่าพี่น้ำฟ้าร้องไห้แล้ว ตนก็กังวลใจเมื่อทำธุระที่กรุงเทพเสร็จแล้ว จึงรีบกลับมาที่บ้านกกอกและขอให้พี่น้ำฟ้ายังอยู่ลุงพลจึงรีบขับรถมาเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันอยากจะมาคุยอยากจะมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนว่าถ้าเรานัดกับใครแล้วเราจะไปไหนต้องบอกคนที่เรานัดก่อน ลุงกับป้าเป็นชาวบ้านคิดว่าพี่น้ำฟ้าคงจะเข้าใจ หลังจากนี้วันที่ 9 ธันวาคม 63 ที่หมอปลากับผู้ใหญ่บ้านจะเดินทางไปถามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นั้นกับผู้การจังหวัด มุกดาหารยืนยันว่าตนกับลุงพลไปอยู่แล้วเพราะอยากจะรู้ว่าความคืบหน้าของคดีไปถึงไหนแล้วความคืบหน้าล่าสุดลุงพลป้าแต๋นขอเป็นสะพานบุญส่งมอบเงิน จำนวน 31,620 บาทช่วยน้ำท่วมภาคใต้ ลุงพลป้าแต๋นนะครับและผู้มีน้ำใจชาวกกอกร่วมกันบริจาคเงินจำนวนทั้งสิ้น 31,620 บาทเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยภาคใต้ สื่อโซเชียลนะครับทั้ง YouTube และผู้ใช้งาน Facebook ชื่อฉลองชัยทองจันทร์ได้แชร์เรื่องราวดีๆนะครับของลุงพลกับป้าแต๋นร่วมพี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าบ้านกกอกร่วมกันสมทบกำลังทรัพย์เป็นจำนวนทั้งสิ้น 31,620 บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มากมายมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับคนแรกบอกว่าก็ยังดีกว่าลุงตู่ลุงตู่ไม่เคยควักเงินตัวเองออกเลย มีแต่เอาภาษีชาติไปใช้ชาติความหมายคือประชาชนพี่น้อง คือสิ่งมีชีวิตนะพี่น้อง อธิบายกันก่อนนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจข้อธรรมนะครับบอกว่า คนใต้มันเกลียดคนอีสานเราจะตายมันไม่เคยช่วยคนทางบ้านเราเลยนะ ถ้าลุงพลอยากออนซอนมันก็เชิญเลยนะ จบเฮจบแน่ๆข้อธรรมนะครับบอกว่า ความดีไม่ใช่แค่บริจาคเอาหน้าเด้ออย่าลืม คุณคนตอนที่เราลำบากเด้อลุงพลเพราะเขาบ่แม่นพี่น้องเขายังมีน้ำใจช่วยเราแต่ตอนยามเรามีน่ะเราก็อย่าลืมเขานะคนธรรมนะครับบอกว่ายกย่องให้เป็นข่าวดีข่าวเด่นประจำปี 63 คนธรรมนะครับบอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจะมากหรือน้อยก็คือน้ำใจที่แท้จริงคนธรรมนะครับบอกว่า อนุโมทนาสาธุด้วยนะลุงพลไม่ว่าเงินนั้นจะได้มาแบบไหนใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง หัวมันน่ะ10 บาท 20 บาท มากน้อยเราก็ช่วยชีวิตคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคนธรรมนะครับบอกว่าสรุปว่าช่องอัมรินทร์เป็นโฆษกประจำตัวลุงพลใช่ไหม คนธรรมนะครับบอกว่า คนเขาก็ช่วยลุงแกน่ะคงไม่มีเงินมากถึงขนาดช่วยคนเดียวมากๆเดี๋ยวอย่างนั้นล่ะ ทำดีแค่ไหนคนเหี้ยก็จองจะหาเรื่องแกคนธรรมนะครับบอกว่า ทำความดีทำไปเถอะค่ะ คุณพลคุณแตน ความดีมันอยู่กับเรา ใครจะว่าอะไรพูดอะไรปล่อยวางเถอะค่ะ คนทุกคน คิดไม่เหมือนกันหรอกค่ะจะให้ถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้เราทำใจได้เราสบายใจก็พอแล้วค่ะ บุญอยู่กับคนทำไม่ได้อยู่กับคนพูดนะคะขออนุโมทนาด้วยนะคะคนต่อมานะครับบอกว่าบาปกรรมดีชั่วที่ทำไว้จะปรากฏให้เห็นในเร็ววันความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ16เจอกันที่ศาลมุกดาหารใครอยู่ตัวจังหวัดมุกดาหารหรือใกล้เคียงมาให้กำลังใจได้นะครับเจอกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร หลังจากที่เคลียร์เรื่องนี้จบผมก็จะอยู่ส่วนผม กลับบ้านพักผ่อนยาวๆทำคลิปเล่นๆที่บ้าน เคลียร์เองให้มันจบๆเอง คดีห่วยๆขอเวลาพักผ่อน อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อเพราะผมจะขอเลิกปกป้องเลิกยุ่งกับคดีน้องชมพู่ในการวิเคราะห์พยานหลักฐานพิรุธการพูด จะไปอยู่ทำ YouTube หารายได้เสริมแบ่งเบาภาระครอบครัวครับ ไม่อยากเกาะพ่อแม่แดกตลอดไป มีปัญหาเองผมก็เคลียร์เองไม่เคยเอาคนอื่นมายุ่งเคลียร์ให้ณตอคงดีใจไม่มีใครจับโป๊ะและขยี้ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องจักรีส่วนตัวไม่สนใจว่าเด็กตายยังไงนานแล้วแต่สนใจว่าคนโกหกทำไมจับไม่ได้สักทีคนต่อมานะครับบอกว่าที่พี่เคยบอกนะถอยออกมาดีที่สุดสู้ๆน้องคนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะจักรีคนต่อมานะครับบอกว่า ขอให้โชคดีก้าวหน้ากับอนาคต อันยาวไกล ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ด้านที่มุ่งหมาย หนุ่มน้อยคนที่ชื่อว่าจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร แห่งโลกโซเชียล กับโลกแห่งความเป็นจริงและถูกต้องในความยุติธรรม คนต่อมานะครับบอกว่า สู้ๆนะครับ อีกไม่นานหรอก กรรมมันจะตามคนชั่วไปเองจ้า คนต่อมานะครับบอกว่า มันกำจัดทีละคนที่ไปยุ่งกับคดีนะแผนมันสูงจับฆาตกรไม่ได้หรอกเชื่อสิ คดีนี้น่ะเด็กตายฟรีผู้ใหญ่มีชื่อเสียงคดีโอละพ่อจบข่าวช่องกกอก คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คนต่อมานะครับบอกว่ากลับบ้านไปเรียนหนังสือน้องพี่เสียดายสมองน้องเรียนให้สูงมันจะได้ประโยชน์มากกว่านี้แหละ ยังสามารถช่วยคนได้มากกว่านี้เรียนนิติศาสตร์นะคนต่อมานะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ครับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ คนต่อมานะครับบอกว่าขนาดหมอปลากับคุณน้ำฟ้ายังโดนแกงจักรีจะเหลือเลอคนต่อมานะครับบอกว่า ดีแล้ว ลูกมาให้กำลังใจครอบครัวเราดีกว่าคนต่อมานะครับบอกว่าถ้าเขาไม่รักกลับมารักตัวเองนะแอดจักรี คนต่อมานะครับบอกว่า ดีแล้วค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของครอบครัวเขา ถึงเราจะทำดีแทบตายเขาก็จะไม่เห็นความดีของเรา